ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่หน้าห้องนะครับของผู้ชนะที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมFrozen Hormone ตอบคำถามเข้ามานะฮะก็วันนี้ตื่นเต้นมากเต็มตัวเป็นพิเศษเหมือนตื่นเต้นประมาณออกอีเวนต์นี้เลยน้องเขาเนี่ยถือว่าเป็นแฟนคลับคนสำคัญของมาเพราะว่าเขาร่วมสนุกกับFrozen Hormone บ่อยมากแล้วก็ตอบคำถามถูกเยอะมากๆนะครับนี้ก็เตรียมของรางวัลมาทั้งขนมแล้วก็ทั้งภาพถ่ายที่จะเป็นของรางวัลด้วยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปกันเลยดีกว่า
บัลลังก์เมฆอะไรเงี้ย swimmer อะไรเงี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงนินทาอะไรอยู่ข้างหน้า
ปานูนนี่นะ
น้องปุ้มวันนี้ก็เป็นแฟนคลับนะครับที่ชนะในการตอบคำถามขอบคุณน้องปุ้มมากๆที่ร่วมสนุกกับกิจกรรม Frozen ของพี่มาร์ชด้วยแล้วก็อยากรู้ว่าทำไมถึงเชียร์พี่มาร์ชเราฟัง
ดูเป็นคนเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยดูเป็นคน friendly ดูเป็นคนตลก
รู้จักพี่มามากี่ปีแล้วอ่ะ
2-3 ปีอะไรอย่างงี้
อ๋อ แล้ววันนี้ก็มาจากสมุทรสาครเลยครับ
ใช่ครับมา
ขับรถมา นี่เราเตรียมกรอบรูปมาคือปุ้มจะครอบครองรูปนี้รูปเดียวในโลกคือปอปานะสระอูนะไม้อะไร
ไม้โท
ไม้โทมอม้านี่เราเตรียมขนมให้ด้วยขนมต่างๆแต่อันนี้เป็นทุเรียนทอดที่พี่ไม้ชอบกินมากได้คะแนนเท่าไหร่
ใช่ 87
คุณพระนี่มันเต็ม90ใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะนี่ดีใจมากๆที่ได้เจอปุ้มวันนี้เพราะว่าเหมือนเราไม่เคยเจอมาก่อนด้วยเนาะปุ้มก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้พี่ไม้แบบกลับทำงานต่อไปก็ขอบคุณมากๆอ่ะก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวให้ปุ้มฝากอะไรหน่อย
ก็อย่าลืมติดตามรายการของทาง GTH แล้วก็ตามผลงานของพี่มาร์ทด้วย
นี่ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนรู้ก่อน น่ารักมากๆอ่ะพี่มาก็ฝากด้วยนะครับมารีเพื่อนรักพลังพิสดารนะครับก็ปลายปีนะครับคอนเสิร์ตใหญ่อย่าลืมนะจ๊ะ
ว้าย